ผมพบกับ TheOldTV แล้วก็กระผมนะดรเบเช่นเคยเย้เฮ้เย้เฮ้เย้เฮ้เย้ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Trove นะฮะ ซึ่งหลังจากที่ผมเล่น Unturned ไปนะฮะ เปลี่ยนเซิร์ฟจากมาเลเซียเป็นเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้ เจอฝรั่งเกรียนนะ กูด่าเป็นภาษาไทยเลยใครอยากจะ เอาเฟซมันไปป่วนก็บอกได้นะ ไม่ใช่ฝรั่งอ่ะ เป็นคนเพื่อนบ้านเราเนี่ยแหละ นะ <laughs> แต่ไม่บอกชื่อแล้วกันนะ แต่ใครอยากได้ชื่อไปป่วนเฟซก็ตามแต่นะฮะ คือผมสร้างบ้านอยู่ดีๆฮะ อยู่ดี มันมาวางบล็อกเล่นไปมา แม่งตาม มันเข้ามาบ้านนะทุบรถนะ ผมก็ขับรถหนีสักพักหนึ่งแม่งตามมาอีก จากสภาพแล้วถ้ามันตามมาได้จากฟากหนึ่งของ map อีกฟากหนึ่งใน Unturned นะมัน hack แน่ๆนะฮะ อันนี้รับประกันเลย แล้วมันยังตามพอผมหนี พอมันมาเจอรถนะฮะผมหนีอีกรอบหนึ่งมันก็ตามได้ฮะแสดงว่ามันใช้ hack ประเภทดูชื่อคนนะฮะว่าอยู่ตรงไหนของ map อันนี้ก็บนๆนะอ่ะแล้วเข้าสู่คลิปสัปดาห์นี้มีอะไรกันดีกว่านะ ก็สัปดาห์นี้มีอะไรก็ วันนี้เป็นวันพุธที่ 9 พฤศจิกายนนะสำหรับใครที่ถามเมื่อวันอังคารว่าทำไมผมทำคลิปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้อยากจะบอกว่า <coughs> ไหนวะ ไหน โทบ ดูในนี้เลยนะ ง่ายดี ก็สำหรับ Trove เนี่ย patch เนี่ยมันอัพเมื่อวานนะ แต่เมื่อวานถามว่ามันอัพเสร็จเมื่อไหร่นะ อยากจะบอกว่า มันอัพเมื่อคืนนี้อัพเสร็จเมื่อเที่ยงคืนนี้เองนะฮะอยากจะบอกว่าอย่างนี้นะเดี๋ยวขยายให้ดูเลยฮะสำหรับ patch นะฮะโดย patch เมื่อวานเนี่ยก็จะมี patch เมื่อวานนี้มันเปิดตอนเที่ยงคืนนะ ก็บอกไปแล้วสินะ ก็ patch นี้ชื่อว่า Join the Party นะ คือปาร์ตี้เนี่ยก็คือจะมีพินาตะใหม่นะเป็นบอสประเภทคล้ายๆกับยักษ์นะแต่ต่างกันตรงที่ว่าบอสดอกมาจะเป็นพินาตะสีดำนะให้เราฆ่านะฮะเมื่อเราฆ่าเสร็จจะได้คอน หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้คอนก็ได้ พินาตะใหม่ให้เราปา หรือไม่ก็เป็นพินาตะที่เป็นหมาหรืออื่นๆอีกมากมายนะฮะที่ว่าแบบเป็นหมาขี่ได้เป็นรูปแบบใหม่ใหม่ทั้งหมดอ่ะง่ายๆคือเราแนะนำถ้าใครอยากได้ไวๆก็แค่ฟาร์มแค่นั้นเองนะฮะ แล้วก็สามารถไปแลกเหรียญได้ที่ hub นะฮะ เพื่อรับเมาส์ใหม่ เมาส์นี้ก็จะเป็นเซนทอร์นะเป็นเซนทอร์ แต่ใช้คอนเยอะอยู่นะ แล้วก็ จะมี อะไรเนี่ยแหละพินาตะใหม่2ตัวอะไรเนี่ยแหละอันนี้แล้วก็จะมีตัวใหม่ก็คือมังกรนะมังกร Tradition Shaper of the Current นะก็เป็น rare dragon อีกอย่างหนึ่งที่สามารถเจอได้ที่ Down World นะฮะผ้าขาวสะอาดสดใสเอ้ยไม่ใช่นั้นมันปรับผ้านุ่มDown World นะฮะก็คือไปหาตาม map Map อะไรวะ map Treasure นะฮะมันจะมีบอสอยู่คล้ายๆกับแคนดี้นะมังกรแคนดี้แต่ต่างที่ว่ามังกรแคนดี้ตอนนี้มันคิดว่าจะสูญพันธุ์ไปแล้วนะดูแต่ละคนนี่ตามล่ากัน ให้ตายเถอะซาร่านะก็ตอนนี้มังกรใหม่มา มันก็จะสูญพันธุ์อีกตัวนะผมบอกเลยนะ คือแต่ละตัวที่เป็นบอสมาเนี่ยแม่งสูญพันธุ์หมดนะผมบอกเลย <laughs> แล้วก็จะมีSteam Workshop นะ สำหรับการช่วยเหลือเกี่ยวกับเวิร์กช็อปต่างๆนะให้คนที่อยากจะทำเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นนะสามารถใช้งานง่ายขึ้นต่อมาก็ The Yak New Yak ยักษ์อะไรวะ อันนี้ไม่รู้นะ คือถูกเป็นทรงผมยักษ์อะ ถูก add ถูกนำเข้ามาใหม่นะฮะ แล้วก็ทรงผมเนี่ยจะเป็นเหตุผลที่ได้นำเข้ามาเพราะว่ามันได้จากการโหวตของแต่ละคนที่เล่นเกมนี้ต่อมาPromo Mastery Adjustment นะถามว่ามันคืออะไร มันคือพวก มันเป็นการทำลายเก่าๆอะไรเรียกว่าไงดีกด K ดูฮะ <coughs> กด K ดูนะฮะก็จะเห็นว่า แต้มเนี่ย จากที่บูเนี่ย ได้อันดับต้นๆนะกลายเป็น คอโลโนเซียอะไรเคมฮาร์ดอะไรประมาณนี้ก็ถามว่าทำไมมันถึงตกอันดับเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในผู้ทำ mod ทำอะไรให้กับ Trove เกมเนี่ยมันเลยได้ของรางวัลในหมวดpromo นะฮะ ไหนวะ เป็นของในหมวด promo อ่ะเป็นพวกเมาส์ในหมวด promo นะ พวกเนี้ย แต้มเนี่ยปกติ Mastery Rank จะนับนะฮะตอนนี้จะไม่นับแล้วฮะไม่มีการนับเป็นอันขาดนะฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันจะทำให้เกิดความไม่เที่ยวอะไรไม่เท่าเทียมกันของผู้ที่จะได้รางวัล Mastery Rank นั่นเองนะครับผม ดูอย่างผมดิ นะอันนี้ผมพอใจมากเลยนะมี ก็ได้ Golden Chaos Chest ก็โอเคนะประมาณนี้นะก็อันนี้ประมาณนี้เป็นการลบ กฎการนับ Mastery Rank นะคือพวกของที่สำหรับพวก The Modder อะไรต่างๆที่ทำ mod ทำอะไรให้ Trove เนี่ย จะได้นะ ก็คือได้ไปแหละแต่ว่าไม่นับ Mastery Rank ในส่วนนี้ไปนะ แล้วก็ พวก Raptor Baby เขาอะไรเนี่ย มาตอนนี้มาแล้วนะ เป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ ในหมวด promo มั้ง นั่นแหละ ต่อมาก็จะเป็น อัปเดตต่างๆนะอย่างเช่น อัปเดตต่างๆไม่ว่าจะเป็นอันนี้เป็นอัปเดตที่ผมจะอธิบายง่ายๆนะเกี่ยวกับการอย่างเช่นคุณ warp เข้า Shadow Key จะเปลี่ยน map แล้วหลุดระหว่างเปลี่ยน map หรือไม่โหลด map เลยหรือ เล่นๆอยู่ดีหลุดอันนี้ก็คือทำการแก้แต่ผมไม่รู้ว่าสามารถแก้ได้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะฮะว่าแก้ได้จริงหรือเปล่าเพราะผมเพิ่งมาเปิดเกมมานะแต่ยังไม่ได้เล่นจริงนะก็อ่านสดๆให้ดูเลยต่อมาก็แก้ไขบั๊กมังกรธาตุลมนะก็คือ เหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนมันเพื่อนวิ่งตามมันก็ไม่ทำ buff ความเร็วให้ แต่ตอนนี้มันก็แก้ เมื่อก่อนก็เคยแก้อีกครั้งหนึ่งนะ แก้ได้แล้ว แต่ทำไมมันกลับมาเป็น bug เหมือนเดิม ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ตอนนี้ก็แก้ bug มังกรธาตุลมแล้ว แล้วก็ bug ในตลาดนะ เกี่ยวกับการใช้ฟักนะคือการคำนวณอะ แล้วก็ ต่างๆนานาฮะ ก็ประมาณนี้แล้วก็แก้ปัญหา map ไม่โหลด แก้ปัญหา lag นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผม กลับมาเข้ามาเกมดีกว่า สัปดาห์นี้มีอะไร สัปดาห์นี้มีอะไร ก็จะมีการเมื่อวานเนี่ย มันคูณ ทุกอย่างนะ100%หมดเลยนะ อยากจะบอกว่าเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานนะ เมื่อวานเนี่ย หลังจากอัพ จะเรียกว่าไงดีวะ หลังจากมันสิ้นสุด6 โมงเย็นของเมื่อวานเนี่ย ก่อนที่จะ patch จะอัพเนี่ย มันทุกอย่างคูณ100%หมดเลยนะ แต่ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะ แล้วของ rare ใหม่ใน Chaos Chest ก็จะเป็นปีกลาฟี่นะ ถามว่ามันมาเมื่อไหร่ มันมาตั้งนานแล้วฮะ แต่ว่าผมไม่รู้มันจะหายังไงไง ก็เพิ่งรู้ว่ามันได้จาก Chaos Chest นะผม
You need a website. Why not do it yourself?
โฆษณาให้ตายเถอะ
Go to Wix.com and create your stunning music website.
เว็บไซต์พ่อมึง สัตว์ <laughs> กำลังเปิด เพลงอยู่ให้
Get started by choosing a template.
ตายดิโอ้ ช่างแม่งอันนี้ ถือว่าไม่
Add text and photos to make it yours.
มี นะฮะ อยู่นี่เดี๋ยวเว็บไซต์พ่อมึงดิไอ้สัตว์
Customize anything with our easy drag and drop.
เอามาเข้าเรื่องดีกว่าสัปดาห์นี้มีอะไรนะ
Then upload your music
สัปดาห์นี้มีอะไรก็
and go live.
เฮ้ยรำคาญไว้เหี้ยโฆษณาเฮ้ย
Amplify your music online.
มึงจะยาวเรื่องหนาวะ
Sell your music commission free and keep track of downloads and sales with full analytics.
เอามา เริ่มกันที่ contest นะ contest contest สัปดาห์ นี้จะเป็นการวางบล็อกนะครับ
Distribute to over 120 top online music services.
ผมวางบล็อกบล็อกบล็อก
Create an electronic press kit
แล้ว ก็มี
and sell your merch with a professional online store.
Fate Trigger นะฮะ คาร์ด Shadow Hunter
Add our Bands in Town and Songkick apps to promote shows and sell tickets.
Revenant นะฮะ EXP Mastery Rank เหมือนเดิมนะ
And connect with your fans using shout-out newsletters.
แล้วก็ เรียกว่า อะไรวะ
You bring the music.
ไอ shard อะ shard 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 shard
We've got the tools for everything else.
นะ
Go to Wix.com and create your music website today.
ก็ใช้ power rank นะ ตาย เพลงมาได้ยัง เพลงมาได้ยังไอสัตว์โฆษณาจบยัง อ่ะ ก็ มา กูไปถึงไหนแล้ววะ นี่ไปแล้วใช่ไหม ปึ๊บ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  ไม่มีอะไรเนี่ย ก็ ลืมบอกไปเรื่องมังกรท่าน้ำก็สามารถไปหาได้ตามดาวเวิลด์นะ ดาวเวิลด์นะ คงไม่ต้องมาถามผมแล้วนะว่าไปยังไงเนี่ย นี่ครับประตูแบบเนี้ย อยู่ไหนก็ได้ฮะ อยู่ไหนก็ได้ไปหมดเลย แต่ถ้าใครเข้าอยู่9ได้จะ drop เศษ fragment ได้เยอะกว่านะ ก็แนะนำให้เข้า U9 แล้วไป map เธอชัวเธอชัวเธอชัวแบบสีอย่างเงี้ย สีอย่างเงี้ย เข้าใจไหมสีแบบเนี้ย แล้วเราจะมีสัญลักษณ์พวงมาลัยเรือ นั่นแหละ ไปหาเอาเลยวิ่งไปหา หรือจะกดตามคนก็ได้นะฮะ อันเอา คือไม่ต้องถามผมนะ ส่วนการเข้าขับนะ การเข้าขับ การเข้าขับ เข้าใจไหม การเข้าขับอ่ะ คือมันไม่จำเป็นต้องสอนอะไรแล้ว ก็แค่คุณ คุณกด O add ผม มิคุจ้านะ มิคุจ้า เดี๋ยว มิ กุจ้า นี่คือชื่อผมในเกมเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม พอ add เสร็จแล้วอ่ะคุณรอยังไงก็ได้รอยังไงก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นต้องขออภัยด้วยนะคือพอเห็นผมออนไลน์ปุ๊บเนี่ยมิกุช่าเนี่ยโชว์ชื่อหรือไม่ก็โชว์แบบ ไอ้ตรงมุมล่างขวาเนี่ยล่างขวาเข้าใจไหม ล่างขวาเนี่ยก็ให้กระซิบผมมาอย่างเช่นสมมุติว่าไอ้เชี่ยนี่คือมิกุช่านะกระซิบมาบอกพี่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 เข้าขับหน่อยอะไรประมาณเนี้ย ถ้าใครแนะนำให้ลงมอดไทยสะดวก ขอเข้า ครับ หน่อย อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ประมาณนั้นนั่นแหละนะ โอเคไหมพอผมเห็นคุณปุ๊บผมก็จะมาปุ๊บเปิดมาปั๊บอินไว้พิมพ์ชื่อ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็อินไว้คุณเข้าแต่ถ้าคุณมี แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะไม่สามารถเข้าขับได้ก็คือเมื่อคุณมีขับ5ขับผมจะเชิญคุณไม่ได้โอเคโอเค แล้วก็ไม่จำเป็นต้องแบบมาพิมพ์ใน inbox Facebook นะว่าพี่ขอเข้าขับหน่อย ขอเข้าขับหน่อยไม่พิมพ์ชื่อกูจะรู้หรอว่าจะอินไว้ยังไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคือไม่จำเป็นต้อง พิมพ์ใน คอมเมนต์ ในทุกอย่างอะไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ แล้วก็ คอมเมนต์ใน YouTube คอมเมนต์ใน Facebook inbox ใน Facebook ผมบอกเลยผมไม่รู้เรื่องนะคืออยู่ดีคุณมาขอเข้าขับหน่อยแล้วก็ชื่อมาพอผมอ๋อชื่อนี้เองสมมุติว่าชื่อคุณชื่อดิกใช่ไหมพิมพ์ดิกเข้าไปปุ๊บ กดอินไว้ปั๊บมันบอกว่าไม่ออนไลน์เพราะว่าคุณไม่ออนไลน์ผมไม่รู้ว่าคุณออนไลน์เมื่อไหร่ไงคือทางที่ดีที่สุดก็คือ add เพื่อนผมไง add เพื่อนผมแล้วก็กระซิบบอกนะผมก็จะได้รู้ว่าคุณออนไลน์แล้วนะตอนนี้นะคุณออนไลน์แล้ว คือคุณออนไลน์แล้วผมก็จะอินไว้เข้านะแบบไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมาคือมันคนเรามัน on ไม่เหมือนกันน่ะเข้าใจไหมคือคนผมกับคุณออนไลน์ไม่เหมือนกันนะคือบางทีคุณอาจจะไม่ on แล้วอยู่ดีๆมาคอมเมนต์ใน YouTube หรือ Facebook เนี่ยผมจะไม่สามารถอินไว้คุณเข้าได้เลยยิ่งไม่บอกชื่อก็ไม่รู้นะหรือจะบอกชื่อผมก็อินไว้ไม่ได้ดีเพราะว่าคุณไม่ได้ออนไลน์นะจุดๆนั้นนะฮะหรือถ้าโชคดีหน่อยคุณออนไลน์ก็โอเคแต่ผมคิดว่า คือ add เพื่อนผมมาแล้วก็กระซิบในเกมเนี่ยจะสะดวกที่สุดสะดวกสะดวกสะดวกโคตรโคตรบอกเลยนะ ประมาณนี้ ก็กลับมาที่ สัปดาห์นี้มีอะไรกันต่อนะผมสัปดาห์นี้มีอะไร <laughs> บ่นมากบ่นมากก็ สำหรับ Chaos Change เนี่ยผมจะเข้าสู่ช่วงเปิดกล่องโชว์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 ไปขับ ขับวอลกูดีกว่า นะ มันคือที่สะสมของนะสำหรับณตอนนี้เอ้ยณจุดนี้ แต่ถามว่าผมทำไมไม่สร้างขับวอลเพราะว่าตอนนี้มันเต็มแล้วอาจจะสร้างไปทำไมเยอะแยะนะผมจะประเดิมด้วยการเปิดกล่อง Golden Quartet Tower of Tiger อยากได้ปีกอะจริงๆนะ เปิดเลยฮะ63กล่องกูจะได้อะไรไหม คือตอนนี้กล่องมันไม่ค่อยมีนะมีน้อย อีกแล้วอ่ะ กูขอปีกหน่อยก็ได้สักอันหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยห้ากล่องห้ากล่อง ห้ากล่อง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  แต่ไม่ต้องถามว่าทำไมผมไม่เปิด Trove of Wonder เพราะผมไม่สามารถที่จะเก็บฟักได้นะผมโอเคนะ คือเพราะว่าผมต้องทำกิจกรรมเป็นแบบวันเสาร์วันเสาร์สัปดาห์เว้นสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยแบบไม่ค่อยมีฟลักเก็บเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่มีโอกาสได้เปิด Trove of Wonder เท่าไหร่ก็ที่ผมจนก็เพราะอย่างนี้แหละ ทำคลิปแจกไอ้ไลฟ์แจกไปทั่วนะ โอ้ ยา ได้แล้วเว้ย ฮ่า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 ปีกลาฟี่ลิมิเต เตอร์อะไรนี่แหละ ผมจะดูกันดีกว่าว่าปีกมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเสือนะเสือ แมวน้อยปีกก็เป็นอย่างนี้นะครับผมโอ้เป็นก้านใบไม้นะฮะสวยไหมล่ะ เป็นก้านใบไม้นะ ลองโพสเดี๋ยว /pose นะ งอ สวยสวยใช้ได้ใช้ได้ ถ่ายรูปไป แชะเรียบร้อยนะครับผมก็เป็นว่าคลิปสัปดาห์นี้มีอะไรก็น่าจะจบเพียงนี้แหละฮะ ลืมไปนะส่วน ที่ค้ามนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะส่วนมังกรเนี่ยหาเองนะมันจะเป็นมังกร ยังไงอะ มังกรเป็นเหมือนปลากระเบนอะคล้ายปลากระเบนอะเข้าใจไหม มันจะเหมือนปลากระเบนอยู่ใต้น้ำอะส่วนมันเป็นยังไงเดี๋ยว ความสามารถมันเป็นยังไงก็ นี่ฮะ เฮ้ยมีพิษนาตะปลาเล่นด้วยโอ้โหเยี่ยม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 ยอด กูได้อะไรไหมไม่ได้เห็นได้อะไรเลย มังกรมันจะเป็น อยู่ไหน อันนี้ฮะ นี่ ไม่มีไข่ขายนะมังกรนี้มันก็จะช่วยเพิ่ม250 physical damage เพิ่ม 1,800 เลือด regen นะแล้วก็50 magic find อะไรประมาณเนี้ยก็มังกรแม่งก็มาให้กูได้เรื่อยๆแหละ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนไหนว่าที่ craft อ๋อนี่ไงไอ้นี่นะสังเกตว่าไอ้ตัวนี้จะมีพูดน้อยอยู่ด้วยนะผม เป็นคนขายของนะพี่นาติส <laughs> พี่นาติสเดอะ พูวิโอ พูวิเยอร์ เป็นเซนทอร์นะม้าเซนทอร์เป็นอย่างนี้นะฮะ ใช้ 1,000 เหรียญนะ ส่วนใครอยากได้ก็แค่ไปฟาร์มนะ ถ้าได้U9ผมคิดว่าน่าจะได้มากหน่อยนะ ก็เป็นว่าจบคลิปเท่านี้แล้วกันครับ บ๊ายบายครับผม